กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Mom's Room นะคะ มาพูดคุยกันต่อกับครอบครัวของคุณบอยสินเจริญนะคะ อยู่กับคุณแม่เอม แล้วก็น้องสินด้วยเมื่อเบรกที่แล้วอยากจะถามคุณพ่อ
อืม ครับ
วินาทีแรกที่เราได้พบลูกเราค่ะหลังจากที่เรารอเขามา
ฮะ
9 เดือนอยู่ในท้อง
มันเป็นการลุ้นนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ก็ต้องยอมรับอย่างว่าด้วยวัฒนาการของการแพทย์
การแพทย์
อืม
สมัยนี้เนี่ยมันเข้าไปในห้องแล้วมันไม่เหมือนกับห้องที่เราจะต้องแบบผ่าตัด
อะ
เนื้อตัวของเรา
น่ากลัว
มันไม่น่ากลัว
โจ้มันรู้สึกมันรีแลกซ์และสบาย
มากนักใช่ไหมคะ
ค่ะ
คุณหมอที่ทำคลอดก็คุยเล่นพูดคุยอารมณ์ดีปรากฏว่ายังไม่ทันได้ตั้งสติหรืออะไรเลยเขาก็
ออกไปแล้ว
คีบ <laughs> เหมือนเวลาเราเปิดเตาอบแล้วคีบขนมเค้กออกมา คีบปุ๊บมาเขาบอกว่าออกแล้วลักษณะออกมาก็คือเนี่ยคว่ำออกมาผมก็ออกแล้วแล้วก็เป็นเสียงเอ็มออกหรือยังผมก็ออก
อืม
เพราะเราไม่เห็น
แล้ว
ใช่เพราะว่าพ่อจะเห็นหน้าลูก
ค่ะใช่เราจะโดนกันไว้
ใช่
ก่อนแม่ด้วยซ้ำเพราะว่าพ่อยืนดูอยู่
ใช่ฮะ พอไปทำความสะอาดเนื้อตัว
ค่ะ
คุณหมอถึงจะอุ้ม
มาให้แม่
มาให้เราถ่ายรูปกันนะฮะ
ค่ะ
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 แต่ว่า ในจังหวะที่ลูกกำลังไปทำความสะอาดอยู่เนี่ยคุณหมอก็ใจดีเพราะว่าคุณหมอก็จะให้ผมเนี่ยได้เห็น
ภายใน
อวัยวะของเอ็มว่าคุณบอย
อันนี้คือใจดีให้เห็น
<chuckles> ใจดีให้เห็น
มันสด
ค่ะ
มันไม่ได้ใส่หรือเติมสีหรืออะไรเลยนะมันสดจริงๆมันแข็งแรงแล้วมันก็สามารถที่จะมีเขาสามารถมีลูก
<laughs> มีลูก อ่า
ต่อไปได้อีกหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะผมก็จากที่เมื่อก่อนเรารู้สึกว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ไม่น่าจะเห็นเลือดหรือเห็นอะไรแบบนี้ได้แต่ปรากฏว่าโอ้โหเราเหมือนกับเราเข้าไปในร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วเห็นเครื่องในสดที่มันแบบ
ค่ะ อ่า ค่ะ
<laughs> มันดูกลมกล่อม
เหมือนแบบว่าเป็นนักศึกษาแพทย์อะไรอย่างนี้
<laughs> กลมกล่อมเหลือเกิน เอ็มยังไม่เชื่อเลยเอ็ม
เออ
ค่ะ
บอกผมจริงเหรอบอย
กล้าดูได้ยังไง
ดูกล้าดูได้ยังไงได้ยังไงแต่ในความรู้สึกตอนนั้นเนี่ยมันเหมือนกับทุกอย่างมันไม่น่ากลัวหมดแล้ว
อา ค่ะ
ค่ะ
ฮะมันเป็นเรื่องของความสุขเลยแหละครับ
ได้ เห็นลูกด้วย
ใช่ฮะ
อา
เนาะแล้วคุณแม่เอ็มเป็นยังไงบ้างคะ
เป็นไงบ้างเห็นหน้าลูกครั้งแรก
หลังจากเราแพ้ท้องมาพอประมาณหนักอยู่พอสมควรด้วย
ค่ะก็ ไม่
นี่ใครลูกนี่ดูลูกสิลูกใครเนี่ยลูกใครเกิดออกมา
ไม่รู้จำความรู้สึกไม่ได้ว่าประมาณไหนก็คืองงๆเหมือนกันที่จะ
ค่ะ
ตีนดูสิลูก
มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะงงๆก็
ค่ะ
ดูนมถ่ายนะ
อาจจะแบบว่าเราโดนบล็อกหลังด้วยอาจจะมึนยาอยู่ด้วยนิดหน่อย
ใช่ใช่งงๆแล้วก็มันก็อยู่ในห้องก็
ค่ะ
คำแรกที่ถามคือลูกล่ะเขาก็บอกลูกไปแล้วแล้วก็พ่อล่ะพ่อไปแล้ว <laughs> แล้วเราไปด้วย
อืม พ่อไปกับลูก เพราะพ่อต้องเป็นคนพาลูกไปใช่ไหมคะ
เราก็คิดว่าเราเป็นแม่เราต้องอยู่กับเขาสิไปด้วยเขาบอกยังไม่ได้ให้นี่ก่อนแล้วก็รอสักพักอีกเตียงมาเราก็ได้ยินลูกล่ะ ถามเดียวกัน
<laughs>
พ่อล่ะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เริ่มถาม
<chuckles>
ทุกคนเป็นเหมือนกันเนาะเพราะว่าเราคลอดลูกเราก็ต้องลูกอะไรก็ต้องรอ
อา ก็คือ ต้องอยู่กับลูกอยู่กับคุณ
ค่ะ
ใช่ใช่
พ่อก่อนอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วคือทางกระบวนการแพทย์ก็คือต้อง
ครับ
ค่ะ
พาเด็กไป
ครับ
ห้อง
อืม
ทำความสะอาดไปห้องไปอะไรเงี้ยพ่อก็ตามไปดูเดี๋ยวเขาสลับลูกไปนะ <chuckles>
คุณพ่อก็ตามไปใช่ครับเพื่อจะไปเซ็นรับว่ายืนยันว่าคนนี้แหละคือลูกของตัว
ใช่ค่ะ
อา
เองคุณแม่ก็ไปเช็คดูอาการก่อน
รอนอน
ค่ะ
เป็นอย่าง
ค่ะ
รอ
นั้นครับ
อาแล้ว พอเราได้ มีความรู้สึกของการเป็นพ่อแม่แล้ว เราได้วางแผนไว้ไหมคะว่า ไลฟ์สไตล์ชีวิตของเราจะต้องเปลี่ยนไปแน่นอนวางแผนไว้ไหมว่า
อืม
จะต้องปรับตัวหรือทำอะไรยังไงบ้าง
เพราะก่อนหน้านี้คุณพ่ออาจจะทำงานไม่ได้เป็นเวลาอยู่
อา
ครับ
แล้วแล้วแต่งานคุณแม่
ค่ะ
อืม
เองก็ต้องมีบินเป็นประจำ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มาทำงานออฟฟิศช่วงที่ตั้งท้อง
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
หลังจากที่มีน้องค่ะเปลี่ยนไปยังไงบ้างคะ
อา
เหมือนไม่ได้ plan เนาะ
อืม
เลี้ยงธรรมชาติก็โอเคก็
ค่ะ
ไม่ได้ plan แต่คือคิดเหมือนกันว่าอยากให้ลูกเป็นเด็ก
ค่ะ
แบบไม่ก้าวร้าวมีมารยาท
อืมอารมณ์ด
ค่ะ
ไม่รบีกวนใครใช่ให้เขามี
ค่ะ
อืม
ความสุขไม่ต้องเก่งก็ได้
ค่ะ
ให้เขามีความสุขพออะไรเงี้ยแต่ไม่รบกวนใคร
อืม อืม
ค่ะ
ตอนแรกเลยเนี่ยเอ็มเขาก็มีคิดในใจเหมือนกันฮะเขาคิดในใจเพราะว่าคิดกันไว้
ค่ะ
ค่ะ
ว่าจะเลี้ยงเองไม่ให้
ค่ะ
อืม
ใครเลี้ยงแต่
ค่ะ
โอ้
อ๋อ
เอ็มก็
ทุกบ้านส่วนใหญ่เป็นแบบนี้นะ
ตอน
<chuckles> อยากจะ
ใช่ฮะ
ไม่ตอนแรกเราคิดว่าเขาจะไม่
เลี้ยงเองตอนแรก
อืมใช่
เลี้ยงตอนไปบิน คิดว่าเขาจะไม่เลี้ยงเพราะว่าเป็นผู้ชาย
อืม ด้วยงานของทั้งคู่เอ็ม
ค่ะ
เราก็เตรียมแม่บ้าน
ก็บิน ผมก็งานด้วยความเป็น
อืม
ค่ะ
เวลา
ค่ะ
ค่ะ
ความเป็นแม่ก็ต้องห่วงอยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
เราก็เตรียมแม่บ้านเลย
ว่าแบบเอ๊ะแล้วใครจะเลี้ยงลูกเราคราวนี้ก็เริ่มคิดถึงเรื่องแม่บ้านปรากฏว่าพอหลังจากที่เอ็มสามารถกลับไปบินได้แล้วเนี่
คอยประกบ
ค่ะ
ยผมก็เริ่มเลี้ยง
ไปหยิบเลยค่ะ
สินด้วยการที่ตัดสินใจเลยว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าลูกทำได้เนี่ยผมเชื่อว่าเขาทำได้จริงๆอย่างที่เราคิด
อะไร
อืม
ตั้งแต่เขาเดือนครึ่ง
อืม ค่ะ
ผมก็ไปอยู่หลังเวทีคอนเสิร์ตละ
ค่ะ
จำงานแรกได้ไหมเขาใหญ่งานกลาง
เขาใหญ่
โอ้
แจ้งด้วยซ้ำเอ็มยังต้องเอาผ้าเช็ดตัวที่อยู่ในห้องพักเนี่ยมาทำเป็นหมวกให้เขาอุ้มอยู่
อื มกัน
ซึ่งปรากฏว่าหลังจากวันนั้นเป็นต้นมาจนถึงวันนี้เนี่ย
กันน้ำค้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อืม
เขาก็มีชีวิตอยู่ที่หลังเวที
ค่ะ
ค่ะ
คอนเสิร์ตของพ่อในห้องพักอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วผมก็รู้สึกก็เลยทำให้พอเวลาผ่านไปไอ้ความเชื่อมั่นและแพลนต่างๆในการเลี้ยงลูกเนี่ย
อืม ค่ะ
มันดูแน่นอนขึ้นแหละว่า
อืม
อืม
โอเคละเอ็มสามารถไปบินได้แล้วก็
ค่ะ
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 ผมสามารถดูลูกได้แล้วก็เมื่อเอ็มกลับมาเรา
ค่ะ
ค่ะ
ถึงจะเลี้ยงลูกด้วยกัน
ใช่
อืมเหมือน
โดยที่
อืม
แบบนั้น
ไม่มีแม่บ้านช่วยเลย
อืมเหมือนลูกก็ทำให้เห็นด้วยว่าเขา
อืม
ครับ
ทำได้เนาะ
แต่ก็ต้องถือความโชคดีคุณผู้ชมครับก็เพราะว่างานของผมมันเป็นงานที่สามารถเอาลูกไปได้
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ถ้าเกิดว่าผมทำงานประจำทำงานออฟฟิศหรือทำงานในโรงงานต่างๆเนี่ยคง
ค่ะ
ค่ะ
ไม่มีทางที่เอาลูกไปได้ยังไงก็ต้องหาทางแก้แต่
อืม
ค่ะ
พอดีผมโชคดีตรงที่ ผมถ่ายรายการทีวีกับจัดรายการวิทยุ
ค่ะ
สตูดิโอมันอยู่ที่บ้าน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพอผมขึ้นไปทำงานเนี่ยคุณปู่คุณย่าอะไรต่างๆดูได้
อืม ทีมงานเยอะทีม
ครับ
<chuckles>
งานแน่น
เวลาที่ออกไปงานคอนเสิร์ตผมขึ้นเวทีปุ๊บน้องทีมงานสามารถดูแลลูกแทนได้ก็ถือเป็นโชค
ค่ะ ค่ะ
อืม
ดีครับ
ก็ถือว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่ไม่ได้แบบว่า หวงและห่วงลูกมากจนเกินไปคือยอมรับว่าคนที่สามารถดูแลลูกเราได้เราฝากไว้ได้แป๊บหนึ่งแต่บางคนเนี่ยเขาไม่ได้เลยไงคือลูกห่างมือฉันไม่ได้ยังไงฉันต้องดูแลแต่อันนี้คือเขาคิดว่ากระบวนการธรรมชาติสามารถดูแลแล้วก็หล่อหลอมให้ลูกของเราเนี่ยเข้มแข็งและดูแลลูกได้และอย่างนี้ในเรื่องของ
ครับ ครับ ครับ
ทักษะการเรียนรู้อื่นๆล่ะคะมีการเสริมยังไงให้ลูกบ้างอะคะ
นอกจากเรื่องดนตรีที่คาดว่าจะได้เต็มๆแน่
<chuckles> อา ใช่เพราะดนตรีนี่ได้ยินตลอด
งั้น เอา เรื่องดนตรีก่อนแล้วกันนะฮ
ได้ได้ค่ะ
ๆได้เลยค่ะ
ะเรื่องดนตรีหรือเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยผมกับเอ็ม จะไม่ plan เลยว่าจะให้ลูกเป็นอย่างไร
ค่ะ
ผมกับเอ็มอยากจะเลี้ยงน้องศิลป์ให้เขาเป็นไปตามวัยของเขาฮะ
ค่ะ
ค่ะ
เขาจะกล้าแสดงออกหรือไม่อะไรยังไงเนี่ยให้เป็นไปตามวัยเขาเลยแต่สิ่งที่เขาซึมซับมันเป็นเรื่องที่แน่นอนอัตโนมัติอยู่แล้วเพราะว่าเขาไปอยู่กับงานของเรา
ค่ะ ค่ะ
ใช
ค่ะ
ไปได้ยินเราร้องเพลง
่
ค่ะ
ได้ยินเสียงเพลงต่างๆแน่นอนเลยว่าเขาก็จะร้องเพลงมีความรู้สึกว่าร้องเพลงเวลาเล่นเล่นอยู่เขาจะร้อง
ค่ะ
น่ะ
เพลงไปด้วย
นะมีตีกลองด้วยฮะ
อืม
ใช่
ไม่แต่เมื่อกี้พอมาถึงก่อนเข้ารายการเขาก็โบกมือให้กล้องก่อน
ฮะ
อา
เลยอันนี้คือซึมซับจากคุณพ่อซึมซับ
อย่างที่
ถ่ายรายการ
จากคุณลุง
โรงเรียนตอนนี้มีวิชาดนตรีเพื่อนๆคนอื่นพอเข้าไปปุ๊บคุณครูก็จะบอกว่าอ้าวมาร้องเพลงนี้กันแมงมุมลายตัวนั้นหรืออะไรก็แล้วแต่
ค่ะ ค่ะ
พอปรากฏว่าพอเขาเข้าไปในห้องดนตรีปุ๊บน้องศิลป์ก็ชูมือขวาเลยแล้วก็ร้องเพลงรักเดียวของปูพงษ์สิทธิ์ได้
<laughs>
สามารถแบบพี่น้องปูพงษ์สิทธิ์ได้ดังก็คือมันเป็นหลายๆเพลงที่ผมไปร้อง
อา
ค่ะ
เขาซึมซับในสิ่งนั้นไปนะฮะ
อา
อืม
อืม
คราวนี้พอมาถึงเรื่องของการเลี้ยงนั่นนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
การเลี้ยงเราอยากให้เลี้ยงที่มันตรงไปตามวัยของเขาเป็นไปตามวัยของเขา
ตามวัยของเขา ตามพัฒนาการ
อืม
ใช่ครับ
ค่ะ
ไม่ฝืน
ไม่อยากให้มีอะไรที่มันเกินวัย
ค่ะ
อืม
เอ็มจะเป็นคนเลี้ยงลูกแมนมากอะแมนมาก
อืม
ไม่แล้วแบบว่ามีแต่คุณลุงๆทั้งนั้นเลยนะคะคือ
ฮะ
อ๋อนี่ไงคือก็ไปด้วยไปไหนไปกับคุณพ่อไปหมดเลย
ใช่อันนี้ก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่เขาร้องอะไรอย่างเงี้ยฮะตีกลองอะไรของเขาไป เอ็มเลี้ยงลูกแมนมากฮะ
นะ
ค่ะ
เลี้ยงลูกแมน
เปล่าหรอกเพราะ
ยังไงบ้างคะ
มาก
รอบตัวก็แมนหมดเลยอะ
คุณแม่
แมนมาก
ไม่ค่อยมีผู้หญิงเลยไง
คือ เรื่องพัฒนาการอะไรเอ็มไม่ค่อยซีเรียสเอ็มจะดูว่าเขา
ค่ะ
นิสัยเขามากกว่าว่าเขาโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
ก็คือพัฒนาการก็อย่างเขาพูดช้าเอ็มก็คิดว่าเดี๋ยววันหนึ่งเขาก็พูดเอง
ค่ะ อืม
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อาจจะต่างกันแค่แบบว่า
ไม่ได้เร่ง
ใช่
ไม่กี่เดือนกับเด็กคน
ใช่
ครับ
อื่น
แล้วก็เน้นให้เขาอยากให้เขาเข้มแข็ง
ค่ะ
ค่ะ
อืม
คือเราคิดไว้ว่าถ้าเราไม่อยู่แล้วเขาอยู่ได้โอเค
ค่ะ
อืม
อืม
ไม่ให้เขาเสียใจกับเรื่องเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยให้ว่าไม่
ค่ะ
ครับ
เป็นไรทุกอย่างไม่เป็นไร
วิ่งไปหกล้มอย่าเพิ่งเข้าไป
อืม ค่ะ
ค่ะ
ใช่
ปล่อยให้เขานั่นก่อนเพราะปกติแล้วเด็กอาจจะร้องขึ้นมาอาจจะไม่ได้เจ็บหรอกแต่ร้องเพราะเรา
ค่ะ
ตกใจ
นี่แหละ
อ๋อ
อ๋อใช่
ร้องเพราะว่าความตกใจร้องเพราะเราเข้าไป
ใช่ๆเกี่ยว
ค่ะ
อะไรก็แต่ปล่อยให้เขาได้ลุกขึ้นมาก่อนให้เขาสำรวจตัวเองดูก่อนว่าเขาเจ็บจริงหรือ
เกี่ยว ค่ะ
ใช่
เปล่า อยากได้ของเล่น
อืม
อันนี้เป็นสิ่งที่ผมกับเอ็มคุยนะฮะอยากได้ของเล่นเดินไปห้างได้ของเล่น
ค่ะ
กลิ้งอยู่กับพื้นห้างไหมหรือว่าจะต้องร้อง
ดีที่เขาไม่เป็น
ขึ้นมาเพื่อจะให้เราซื้อสิ่งนั้นให้ไหมสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นสิ่งที่
อาค่ะ
ทำให้เขาซึมซับได้ว่าการที่เขาร้องจะเอาของหรือเรียกร้องบางอย่างที่จะเอาอะไรสักอย่างเนี่ยบางทีมันไม่ได้ผลนะเขาจะได้ค่อยซึมซับและเรียนรู้
ค่ะ อืม
ค่ะ
ไปครับ
ค่ะ
อย่างไปห้างเอ็มก็จะบอกว่าดูได้เลยลูกดูทุกชิ้นเลยลูกแล้วดูเสร็จแล้วกลับนะแต่ไม่ให้ดูทุกชิ้นเลยแม่ใจดีเนาะให้ดูทุกอันเลยลูกอะไรอย่าง
อืม อืมอืม
ค่ะ
เงี้ยหยิบมาให้ดูดู
แต่ว่าต้องมีบ้างแหละที่เขาบอกว่าอาอันนี้เขาก็ชอบอันนี้เขาก็ชอบอย่างงี้เรามีการวิธีบอกเขายังไงคะใน
บอกว่าอันนี้แพงบอกที่บ้านมีเยอะแล้วอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ค่อยนะน้องสินสั่งเขาไว้ว่าไม่ให้พ่อซื้อของเล่นเยอะ
ค่ะ
เขาก็
อืม
อืม
<laughs> แต่ล่าสุดเขาก็ซื้อ
เขาจะเป็นคนคอยบอกคุณพ่อ
ใช่บอกว่าอย่าซื้อให้เขาสิอะไรเงี้ย
อ๋อ คุณแม่สั่งไว้
ถ้าไหนบอกแพง
อะฮะ
ให้บอกคุณพ่อด้วย
ล่า ล่าสุด
ล่าสุดเนี่ย
เอ็มเพิ่งไปบินมาฮะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อยู่กับผมนี่แหละผมก็ซื้อรถถังของเล่น
ค่ะ
อา
ซึ่งมันราคาไม่แพงหรอกฮะคันละ50บาท
ค่ะ
ไม่ให้เกิน100 อย่างนี้
ให้ 2คัน
อะฮะ
ให้2คันเสร็จปุ๊บพอซื้อมาเสร็จอุ้มเขาก็กลับมาถึงบ้านเขาก็เรียกลุงเลยลุงบอมลุงเบิ้ลมาต่อรถถังให้น้องศิลป์ แต่อย่าบอกแม่นะ นี่อย่าบอกแม่นะฮะพอเสร็จแล้วแม่กลับมาเห็นรถถัง
<laughs>
น้องศิลป์
เอ็มก็แกล้งถาม
นี่อะไรอ่ะ เขาหันกลับมาบอกผม พ่อซื้อรถให้น้องศิลป์ทำไมอ่ะ
<laughs> แต่ตอนแรกเล่นแบบสนุกสนานมากเตรียมกับคุณลุงไว้
อา
พ
เรียบร้อย
อสั่งเขาไว้เขา
โยน
รถเขาจะ
โยนให้พ่อ
อา
เยอะมากรถเล็กๆแล้วบอกเยอะไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แต่เด็กผู้ชายเขาจะชอบรถ
อา
ครับ
ใช
มากเลยนะ
่ๆแล้วคุณปู่คุณย่า
ใช่
ครับ
ล่ะคะคือพ่อแม่โอเคเห็นตามกันแต่ปู่ย่าเนี่ย
ครับ อืม
หลานน่ะ
โอ้ไอ
ครับ
เออ
เรื่องล้มก็เหมือนกันเชื่อว่าหลายๆบ้าน
อืม
ใช่
อาจจะมี
อา
เป็นเขาเปล่าใช่
ที่ปล่อยให้เราอยากจะปล่อยให้เขาลุก
ครับ
ใช่
ขึ้นเองแต่คุณปู่คุณย่าเนี่ย
แต่ปู่ย่า
คือยังไม่ทันล้มเลยก็จะแบบ
ใช่
อย่างเงี้ย
หลังๆก็บอกเขาหลังๆก็บอกเขาจน
ระวังระวังระวัง
ค่ะ
เขาเห็นเองว่าพอไม่ไปโอบแล้วลูกไม่ร้องจริงๆบางทีถ้า
ค่ะ ไม่ร้อง
อืม
ลมเอ็มก็ หันหนีก่อนไม่สบตาแล้วหันมาเป็นไรเหรอลูกเขาก็จะแบบเออเป็นไรแล้วถามเจ็บหรือเปล่าเหมือนเขาก็จะคิดเองเออมันหายเจ็บแล้ว
อา
แต่อันนี้หนูเคยลอง
เนาะ
อืม
นะคือมีครั้งหนึ่งเขาเดินเหมือนชนโต๊ะลูกหนูนะคะชน
อืม ครับ
ค่ะ
แรงมากเลยแต่ทุกคนเงียบเขาก็หันมาแล้วเขาก็เจ็บแค่
เออ
ใช่
เนี้ยแต่มี
อา
ก็ตกใจเหรอ
วันหนึ่งแค่ล้มเบามากไม่เจ็บแน่นอนแต่มีคนเข้าไปโอคือร้อง
ครับ
เหรอ
คือร้องเลยอื
เหมือนแบบ
<chuckles>
ร้องจนแบบน้ำตาไหล
มๆๆๆ
เออ
ตาแดง
ใช่
จริงเด็กๆต้องแบบนี้จริงๆนะ
เป็นอย่างงั้น
เนาะ
ผมว่าพออันนี้มันผมว่ามันน่าจะมันถึงยุคของคุณพ่อคุณแม่ของรุ่นใหม่นะครับ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
อาจจะมีทัศนคติหรือวิธีการเลี้ยงลูกอีกแบบหนึ่งผมว่าตอนนี้ก็เป็นเรื่องของคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเนี่ยก็
อืม อืม
ค่ะ
ต้องค่อยๆปรับตัวไปกับการเลี้ยงคุณพ่อคุณแม่ด้วยไม่งั้น
ค่ะ อืม
มันจะกลายเป็นเลี้ยง control กันลำบาก
อา
พออยู่กับพ่อแม่อีกแบบไปอยู่กับปู่ย่าตายายอีกแบบแบบนี้เด็กก็จะงงแล้วก็คราวนี้เขาก็จะไปหันหาคนที่ตามใจ
อีกแบบหนึ่งอา
ตามใจ
เขาเสีย
อา
โอ้แต่ว่าชอบวิธีของคุณพ่อบอยนะคะเพราะปกติเนี่ยหลายๆบ้านก็จะหาวิธีที่จะไปพูดกับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายแต่คุณพ่อบอยบอกว่าอยากจะให้คุณปู่คุณย่าคุณตาช่วยปรับ
มากกว่า แบบนั้น ครับ อืม อืมปรับตัวเข้ามา
เข้ากับวิธีสมัยใหม่
อา
ใช่ครับ
แต่เชื่อว่าเลี้ยงลูกมันต้องมีทั้งง่ายและยากค่ะต้องมีการคุยกันต้องมีการลงโทษเมื่อก่อนอาจจะใช้วิธีการตี
อืม ครับ
ค่ะ
ครอบครัวนี้ใช้วิธีการดุลูกยังไงบ้างคะ
เดินหนีนั่ง
เดินหนี
พอร้องปุ๊บไปพอหันหลังตอนแรกพี่บอยไม่ยอมพี่บอยหันหลังเลยมานั่งโซฟาให้เขาร้องไปเลยเขาจะเข้ามาบอกยังไม่ต้องเข้ามา
<chuckles> อืม
อะไรอย่างเงี้ยหยุดก่อนแล้วค่อยเข้ามาแล้วเขาก็หยุดแล้วก็ถามว่าเขาผิดหรือเปล่าผิดเรื่องอะไรถามเขาว่าผิดเรื่องอะไรให้เขาบอกเอง
อืม อา
แล้วก็โอเคอะไรเงี้ยแต่ก็จะหยุดใช่
อ๋อ ก็ ให้เขายอมรับว่าเขา
ครับ
ให้เขาคิดเอง
ให้คิดก่อนว่าเขามีความผิดไหมผิด
ใช่
อืม
เรื่องอะไร
เราก็เช็คด้วยว่าเขารู้หรือเปล่าว่าที่เขางอแงเพราะอะไรรู้ไหมส่วนใหญ่เขาก็จะตอบได้ว่าเพราะอะไร
อา ค่ะ อืม
เวลาดื้อหรืออยากจะอะไรเนี่ยผมกับเอ็มจะใช้วิธีในการคุยกับเขาแ
ลองถามเขาดู
ค่ะ
ต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเด็กด้วยวัยแบบนี้เนี่ย
ค่ะ
เขาฟังไม่รู้เรื่องทั้งหมดหรอกว่าเราพูดอะไร
ค่ะ
ค่ะ
คราวนี้ แต่สิ่งที่ผมคิดว่าจะให้เขาซึมซับมากที่สุดคือใช้เหตุผล
ค่ะ
ในการคุยกับเขาแต่วิธีการคุยก็ไม่ใช่วิธีการคุยว่าจะต้องมานั่งพูดอย่างนี้เสมอ
ค่ะ ค่ะ
มันก็ต้องมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นนะฮะ
อืม
ค่ะ
นั่นคือจากพูดเบาก็ต้องมีเพิ่มน้ำหนักเสียง
อืม
จนถึงเสียงดัง
อืม
ค่ะ
เพื่อให้เขารู้ว่าเรื่องนี้เอาจริงแล้วนะ
อ
ค่ะ
เรื่องแบบนี้ซีเรียสนะ
า
ค่ะ
ค่ะ
ก็ต้องเพิ่มน้ำหนักกันไปฮะ
อืม
อืม
แล้วเรื่องของโรงเรียนเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยได้เตรียมไว้ให้ลูกไหมคะว่าจะให้ลูกเรียนแนวไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ พอดีบ้านอยู่บ้านเสรีบ้านศรีเจริญเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พอดีมีโรงเรียนชื่อโรงเรียนเซนต์มาร์ค
อืม
อืม
อินเตอร์เนชั่นแนลสคูลมาเปิดในหมู่บ้าน
ค่ะ โอ้โฮ
สบายเลยค่ะ
โชคดีเลย
ซอย
ผมกับเอ็มเนี่ยคุยตั้งแต่แรกแล้วว่าถ้าลูกจะเข้าโรงเรียนเนี่ยจะไม่ให้ลูกเดินทางไม่อยากให้
ค่ะ
ค่ะ
ลูกต้องตื่นตีสี่ตีห้าเราตื่นตีสามเตรียมของลูกกินข้าวโตในรถ
ค่ะ
อืม
ต้องขับรถเดี๋ยวจะต้องผ่านกี่แยกแยกไหนติดยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ พอโรงเรียนนี้มาเปิดอยู่ตรงในหมู่บ้านมันตัด
ทุกอย่างคือจบ
ปัญหาทุกอย่างที่พูดได้หมดเลย
อืม
เลย
ใช่ครับ
และเอ็มอยากให้เขาพูดภาษาอังกฤษได้คือเรารู้
ค่ะ
อืม
เรามาเรียนตอนโตมันเหนื่อยแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
มันไม่ได้อย่าง
อย่างที่
ที่ใช่ก็เอาที่แบบ
ค่ะ
ส่งเขาไหวเป็นดีที่เป็นอินเตอร์ที่ไม่ได้แพงมากแบบ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ได้แพงสุดโต่งอะไรเงี้ยคำนวณค่ารถ
อืม
ค่าเวลา
ค่าทางด่วนค่า
อ่
ใช่
เดินทางค่าน้ำมันแล้วคุ้ม
าฮะฮะ
โอ้อยู่ตรงนี้เองใช่ค่ะ
กว่า ใช่ไหมคะแต่ว่าก็คือเป็นอีกหนึ่งแนวคิดนะหมายถึงว่าคุณแม่เองทำงานต้องใช้ภาษา
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าอาจจะไม่ได้เรียนมาตั้งแต่เด็ก
เราใช่เราเรียน
ก็เลยเห็นความสำคัญของการที่ลูกควร
อืม
ใช่
จะต้องเรียน
แล้วคุณพ่อไม่ได้เลย
อินเตอร์
โตขึ้นจะได้พาคุณพ่อผ่าน immigration ให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยมาเจอ
อ๋อ
What
กัน
<laughs>
<laughs> ไปเราเดี๋ยวเราต่อน็อกเอาท์เราต่อน็อกเอาท์
<laughs> ตอนนี้เรียนสามภาษาแล้วแบบเป็นตรรกะที่แปลกมากคือภาษาอังกฤษเพื่อจะได้แบบท่องโลกอยู่
อ่า
อืม
อ่า
โลกกว้างอินเตอร์ได้ภาษาไทยถูกต้องนั่นอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
มีภาษาจีนเฮ้ยเอ็มภาษาจีนน่ะมันต้องจ่ายเพิ่มอ่ะมันต้องเรียนจ่ายเพิ่ม
โอ้
อืม
ภาษาจีนจ่ายเป็นหมื่นเลยพี่บอยให้ลูกเรียนไปเถอะทำไมเอ็มเวลาที่เราไปเที่ยวฮ่องกงอะไรอ่ะมันจะได้ต่อของให้เรา
<laughs> คุณแม่คิดการไกลมากเลย
ไม่ ไม่ใช่ว่าจะได้หางานง่ายขึ้นอะไรนะคือไปต่อของ
เออ เอาไว้ต่อ
แล้วตอนนี้
แต่ว่าค่ะ
ทัวร์จีนมาเยอะ
อืม
อีกหน่อยได้เป็นไกด์
อ่า
สำคัญสำคัญภาษาจีนสำคัญจริงๆแต่ว่าคุณพ่อก็ไม่ต้องห่วงนะ
อ่า
ครับ
คะเดี๋ยวน้องจะสอนเราเอง
ได้ใช่
ครับ
นะ
ตอนน้องโต
จะทำให้ผมผ่าน immigration ได้โอเค
มา
<laughs>
เอาเป็นว่าถือว่าเป็นครอบครัวที่วางแผนอนาคตของลูกเป็นไปตามกฎแล้วก็ธรรมชาติที่
ค่ะ
ใช่
เด็กเองจะต้องเรียนรู้แล้วพ่อแม่ก็ต้องเป็นเหมือนกับคนที่คอยดูแลเขาแล้วก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกับลูกถ้าอย่างนั้นสุดท้ายนิดนึงค่ะให้คุณแม่นิยามความหมายของคำว่าแม่ในแบบฉบับของเรานิดนึงค่ะ
ค่ะ
แม่เหรอคะของเราคง ก่อนนี้ก็คือคิดตัวเองใช่ไหมคะแต่พอมีลูกแล้วเหมือนแบบคิดของเขา
คิดให้ลูก
คือไม่ใช่ไม่ได้คิดแล้วว่าเราจะมีความสุขหรือเปล่าคิดว่าอะไรคือความสุขของลูก
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะถ้าอะไรที่เราไม่ชอบแต่ถ้าเป็นความสุขของเขาเราก็ต้องทำให้เขามันเหมือนหมดเวลาของเราแล้วเนาะ
แล้ว หมดเวลาของเราแล้วเป็นเวลาให้กับลูก
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วพ่อบอยล่ะคะจากที่เราเป็นน้องเล็กมาเลยกลายมาเป็นคุณพ่อก่อนพี่ๆเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ <chuckles>
รสชาติแล้วก็ความรู้สึกนิยามความหมายของคำว่าพ่อนิดนึงค่ะ
อืม ผมสนุกนะครับ
ค่ะ
ผมเลี้ยงลูกเหมือนกับเวลาที่ผม ทำงานเล่นดนตรีนั่นคือคำว่าไลฟ์นั่นคือความสดรู้สึกว่าการเลี้ยงลูกทุกวันเนี่ยมันเหมือนกับเป็น
อืม อืม
แบบฝึกหัดแล้วก็ข้อสอบ คือไม่รู้มาก่อนเลยว่ามันจะออกอะไร
อา
ค่ะ
อย่างเงี้ยฮะผมเหมือนผมเปิดหนังสือหน้าใหม่ทุกวันเลยแล้วก็เรียนรู้เขาไปทุกวันผมรู้สึกมันสนุกดีเหมือนเวลาผมขึ้นเวทีหรือผมจะทำงานในอาชีพผมแล้วผมรู้สึกว่าผมก็ไม่ต้องมีสคริปต์แล้วก็
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
เรียนรู้หน้างานกับมันไป
เรียนรู้หน้างานแล้วก็
ผมรู้สึกว่าผมสนุกครับพอมันสนุกเสร็จแล้วเนี่ยเราก็พร้อม
ค่ะ
ที่
พอสนุกแล้วทำได้ดีเนาะ
จะรับ
อา
กับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นได้
ค่ะ
แล้วก็เป็นคุณพ่อที่ทำหน้าที่ได้ดีมากๆแล้วก็เป็นหน้าที่ที่แบบว่าได้แบบสบายๆแล้วก็สมบูรณ์แบบด้วยนะคะ
ครับ
ใช่แล้ว
วันนี้ต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะคะครอบครัวสินเจริญของเรานั่นเองขอบพระคุณ
ค่ะ
ขอบคุณ
มากๆค่
ขอบคุณคุณพ่อบอย
มากครับ
ะ
คุณแม่เอ็มขอบคุณน้อง
ขอบคุณมากครับขอบคุณ
เชิญทั้ง
สินนะค
มากครับ
3
น้อง
ะ
ท่าน
สินสวัสดีนะครับด้วย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สแตมป์ลายนิ้วมือที่ต้นรัก
ะ
MOM CLUB กับเราด้วย
โอ
เดี๋ยวป้าออ
ค่ะเชิญค่ะ
เคคร
นพาไป
มา
ับ
เล่นสีเร็ว
เล่นสีลูกมาเล่นสีเร็วมาเล่นสีลูก
น้องสินไป
ไปไหมคะ
เล่นนี่
สีน้ำเงินค่ะ
โอเค
นิ้วโป้ง
อันนี้ป้อง
ได้ค่ะ
นี่
แถบไหนดีคะ
เอาตอนนี้นะครับ
ได้ครับ แล้วต้องอุ้มน้องสินนะสิเอาไหมลู่กเอานิ้วไหนเอานิ้วไหนให้คุณแม่เอาคุณพ่อ
แม จิ้มน้ำเงิน
จิ้มสีน้ำเงินลูก
แล้วแต่ข้างพ่อพ่อสีเงินข้างบนลูก
อ่ะนิ้ว
หนูจับข้างบนนั่นแหละได
เดี๋ยว้
อ๋อ
เช็ดหน่อยครับเช็ดก่อนลูกเช็ดก่อนลูก
เฮ้ย เขาเพื่อ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวให้คุณแม่เซ็นให้ก่อน
และช่วง Mom's Care วันนี้นะคะคุณแม่ฝากคำถามมาค่ะบอกว่าตอนนี้ตั้งครรภ์ได้4เดือนแล้วกังวลเรื่องการกินยาไม่กล้ากินยาเลยนะคะควรจะระวังมากน้อยแค่ไหนไปถามคุณหมอพร้อมๆกันค่ะ
Mom Care.
จริงๆแล้วอายุครรภ์มากกว่า 4 เดือนขึ้นไปเนี่ยก็ถือว่าเป็นช่วงที่ปลอดภัยมากกว่า 3 เดือนแรกนะคะ เพราะว่าอวัยวะส่วนใหญ่เนี่ยสร้างเกือบสมบูรณ์แล้ว แต่ว่าก็ยังมีอวัยวะบางส่วนเนี่ยที่ยังพัฒนาไม่สมบูรณ์ เช่นพวกระบบประสาท สมองนะคะ หู ตา ระบบสืบพันธุ์ภายนอกนะคะ ซึ่งการกินยาเนี่ยก็ยังต้องระมัดระวังเป็นอย่างมากอยู่ โดยทั่วๆไปเนี่ยถ้าคุณแม่เจ็บป่วยไม่สบาย ยาที่ทานได้ในกลุ่มยาแก้ปวดก็เช่นพวกพาราเซตามอลนะคะ อันนี้ทานได้ แล้วก็ยาแก้แพ้ลดน้ำมูกส่วนใหญ่ทานได้นะคะ ส่วนยาฆ่าเชื้อบางชนิดเนี่ยในกลุ่มแอม็อกซิซิลินหรือว่าไดคลอกซาซิลินเนี่ยทานได้ ส่วนยาที่ควรระวังเป็นพิเศษไม่ควรทานในช่วงตั้งครรภ์นะคะ ก็คือยาแก้ปวดในกลุ่ม NSAID ยารักษาสิว สเตียรอยด์นะคะ แล้วก็ยาฆ่าเชื้อบางชนิด เช่นในกลุ่มเตตราไซคลินหรือว่าด็อกซิไซคลิน อันนี้คือไม่ควรทานเลย แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณแม่เจ็บป่วยไม่สบายยังไงเนี่ยจริงๆควรจะนำยาแล้วก็มาปรึกษาแพทย์ดีกว่านะคะ
Mom Care.
ใช่แล้วนะคะ ไม่ชัวร์ก็คือไปหาคุณหมอดีกว่าชัวร์ที่สุดนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณค่ะ แพทย์หญิงสรมนทรงวีรธรรมนะคะ แพทย์สูตินรีเวชจากโรงพยาบาลกรุงเทพที่มาให้ความรู้กับเราค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ถ้าคุณผู้ชมที่ชมอยู่นะคะ มีปัญหาสงสัยนะคะ ส่งคำถามของคุณมาได้ค่ะ ทั้งทาง Facebook Instagram ที่ momclub.mcot นั่นเองนะคะ
ใช่แล้ว
ทุกคำถามทุกปัญหาที่เกิดขึ้น เรามีผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางตอบให้คุณได้ทราบแน่นอนค่ะ
ใช่แล้วค่ะมาถึงช่วงมีให้ร่วมสนุกแจกของรางวัลนะคะ
ร่วมสนุกกับเรา
วันนี้มีหนังสือนิทานจากสำนักพิมพ์ยาหยีนะคะ ใจเย็นๆนะ ใจเย็นๆ แล้วก็มีไดอารี่บันทึกประสบการณ์มหัศจรรย์ของเจ้าตัวน้อยในขวบปีแรกนะคะวันนี้มี 1 รางวัลค่ะ
ใช่แล้วอยู่ในถุง 1 รางวัลแล้วก็ใส่ถุงผ้าเรียบร้อยแบบนี้นะคะ 1ชุดค่ะ
ใช่แล้ว
วันนี้คำถามร่วมสนุกของเรานะคะมีอยู่ว่า
คำถามนะคะ บอกว่าคุณคิดว่าการเลี้ยงลูกคือการเรียนรู้อย่างไรนะคะ
ค่ะ การเลี้ยงลูกคือการเรียนรู้อย่างไรนะคะ
ใช่แล้วจะบอกว่าเล่มนี้
ฮะ
น่าสนใจมากค่ะพี่ออน คือนอกจากเราไว้จดบันทึกแล้วนะคะ
ค่ะ
คือจะเป็นเรื่องราวข้อมูลที่ให้คุณแม่ ดูแลตัวเองในระหว่างตั้งครรภ์ก็คือแล้วก็หลังจากคลอดออกมาด้วยนะคะ ก็จะมีข้อมูลหมดเลยว่าคุณพ่อคุณแม่มือใหม่จะต้องทำอะไรยังไงบ้าง
นะก็ส่งคำตอบเข้ามาได้เลยนะคะมีใครมีแนวความคิดการเลี้ยงลูกอย่างไรก็ส่งกันเข้ามาเหมือนคุณบอยค่ะบอกว่าการเลี้ยงลูกคือการเรียนรู้อย่างหนึ่งเพราะอย่างน้อยๆเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เองก็ได้เรียนรู้พัฒนาการหรือสิ่งต่างๆที่เราได้เห็นจากลูกนั่นเองแหมวันนี้ต้องขอบคุณครอบ้ครัวนี้มากๆต้องขอบอกเลยนะคะว่ารายการเราเนี่ยเป็นรายการแรกเลยนะที่ภรรยาคุณบอยเนี่ยยอมมาออกด้วยต้องขอบพระคุณมากๆเลยที่ให้เกียรติ
ใช่แล้ว ค่ะ ค่ะ ใช่แล ว ค่ะ ใช่แล้ว แล้วก็สวยมากๆด้วยนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆคุณผู้ชมที่อยากจะได้รางวัลนะคะ
กับรายการ MOM CLUB
ร่วมสนุกกับเรานะคะที่ Facebook นะคะ momclub.mcot นะคะ ก็ตอบเข้ามาใต้ภาพของรางวัลนี้นะคะ
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเรามาพูดคุยแล้วก็ดูว่าวันนี้แม่แนนจะมาสอนโยคะท่าอะไรนะคะในช่วงของ
ใช่แล้ว
Mom's Beauty คุณแม่อย่าหยุดสวยค่ะ